แต่ยังไปไม่รอด แม่ เอาละครับ เริ่มขึ้นแล้วครับแม่ เครื่อง โอเคครับ โอ้ขออนุญาตครับ จวนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกกินกล้วยนิดหน่อยครับว่าเพื่อสุขภาพครับกำลังไม่ไหวครับไม่ไหว ชาวนามือใหม่ครับ แต่ด้วยน้ำยิ่งชาวนากินน้ำสะอาด ครับ อย่างที่บอกว่าขั้นตอนการไถนี่สำคัญมาก ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ชาวนาไทยไม่ค่อยเปิดร่องแบบแหวะอกนะครับก็คือพลิกซ้ายพลิกขวานะครับขั้นตอนการเปิดก็ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็พลิก ซ้ายแล้วพลิกขวาอีกทีกบร่องเดิมนะครับขั้นตอนนี้ทำให้เห็นว่าพื้นนาที่เปิดร่องดีเนี่ย ฝีมือไม่ค่อยดีอย่างผมเนี่ยยังสามารถไถ ได้ราบเรียบนะครับกบหญ้าได้ดีพื้นดินพวกนี้ เมื่อไถเสร็จแล้วเราก็จะไถไปเรื่อยสุดท้ายก็จะวนได้ครับไถวนได้ขณะที่ผมยกขณะที่ผมดันไถผมหมุน ออกแรงครับนี่ครับก็เป็นการไถอันนี้ก็ สุดท้ายก็จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวก็จะเสร็จขอบแปลงนะครับถ้าท่านดูแถวนู้นนะครับทั้งขอบแปลงตรงนู้นก็จะครบทั้งถ้วนแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ออกแรงไปมหาศาลครับสงสัยต้องใช้กล้วยหวีหนึ่งครับไม่ใช่ใช้กล้วยลูกเดียวนะครับก็ไปไม่ไหวครับตอนยิ่งไปนานๆเข้าก็ชักเริ่มเป๋ครับตอนนี้ชักไปไม่เข้าที่นะครับก็เดี๋ยวต้องไถต่อให้จบนะครับภารกิจนี้ต้องเอาให้จบนะครับอันนี้พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับเศษๆ นะครับก็เราก็จะไถให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำนาต่อนะครับจากการขั้นตอนต่อไปนะครับจะเห็นว่าเมื่อเราไถดีปล่อยน้ำเข้าเรื่องของการทำขุกทำเลเวลลิ่งทำได้น้อยมากนะครับแล้วเราไม่ต้องไถลึกมากไม่ต้องใช้เครื่องมือใหญ่นะครับขนาดมือสมัครเล่นอย่างผม ก็ยังขับได้สบายๆครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เอาให้จบนะครับถ่ายให้จบแต่แล้วก็ ขั้นตอนตรงนี้ก็เป็นตอนแรกสุดนะครับชาวนามือใหม่นะครับ รถไถเดินตาม ไม่มีเกียร์ นะครับเดินหน้าอย่างเดียวนะครับสำคัญที่สุดก็คือเราต้องออกแบบให้พอเหมาะกับตัวเราเองเวลาตอนเดินเนี่ยมันไม่มีเกียร์เดินหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเครื่องยนต์เนี่ยให้สม่ำเสมอแล้วก็ให้ใกล้เคียงกับการเดินปกติของเราไม่งั้นเราจะเหนื่อยตายครับอย่าฝืนนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ทำงานไปไม่หนักมากครับหนักก็หยุดครับไม่หนักก็ไหวนะครับผมก็หยุดหลายรอบนะครับแล้วก็บางทีก็พักบ้างอย่างเช่นตอนนี้ก็พักกินกล้วยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อครับ อันนี้ก็ถือว่าเกือบจบแล้วนะครับก็เกือบจบแล้วครับจบทั้งงานแล้วก็จบทั้งชีวิตผมนะครับก็ได้เหงื่อออกเต็มที่เลยครับเดี๋ยวต้องขออนุญาต ดับเครื่องนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็จะ มาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนครับ ครับภารกิจก็ เหงื่อตกครับ ได้ออกแรงนะครับ อากาศเย็นๆนะครับมีความสุขมากนะครับผมเพิ่งได้ออกกำลังกายครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับที่ออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ เหงื่อออกมากๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในฟิตเนสนะครับอยู่ท่ามกลางอากาศบรรยากาศธรรมชาตินะครับได้ทำงานนะครับได้ปลูกข้าวนะครับมีกำลังใจมีมิติหลายมิติจริงๆแล้วไม่ได้เป็นมิติแค่ว่าไถที่นะครับ โค้ช หรือว่าไลน์แมนหรืออาจารย์บางทีก็จะไถสู้ลูกศิษย์ไม่ได้แต่ว่าเราก็มีหลักการวันนี้ไลน์แมนกับโค้ชก็อยากจะมาลงเป็นคนทำเองนะครับแต่ในมิติที่เป็น smartfarm มันก็ต้องมี smart เทคนิคนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของ การเริ่มต้นการไถการปลูกข้าวนะครับตอนต่อไปในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีการตรงนั้นท่านเห็นผมใส่ตรงนี้ไม่ใช่ใส่ไว้เท่ๆนะครับจะมีการเก็บบันทึกรอยไถผมนะครับ เป็นเส้นเลยครับวงว่าผมเดินเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับกี่รอบนะครับทั้งหมดนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นเว็บไซต์ให้ดูครับว่าความเร็วในการไถเท่าไหร่นะครับ แคลอรี่ผมเผาผลาญไปเท่าไหร่นะครับมีเครื่องมือที่วัดอยู่นะครับอัตราการเต้นหัวใจนะครับท่านจะเห็นว่า อัตราการเต้นหัวใจจะเร้าใจแค่ไหนนะครับระหว่างตอนที่เริ่มต้นไถกับหลังไถเสร็จวัด pulse วัดแคลอรี่กับมาคำนวณนะครับเราจะมีการส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปที่ Life and Technology นะครับดูว่าเทคโนโลยีนะครับนอกจากไถที่แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการส่งเข้าไปที่ Classroom ครับ เพื่อให้สอนนิสิตคำนวณว่า แคลอรี่ที่ผมใช้ไปทั้งหมดตอนนี้กี่แคลอรี่ในขณะเดียวกันนะครับ แคลอรี่ของ รถไถเดินตาม น้ำมันใช้ไปเท่าไหร่ ใช้ไปหมดเท่าไหร่ระหว่างผมกับรถไถเดินตามใครมีกำลังมากกว่ากันนะครับใครใช้กำลังมากกว่ากัน รถใหญ่รถเล็กไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่า เราต้องคิดปริมาณงานที่ได้ขึ้นมานะครับถ้าคุณเอารถคันใหญ่ๆมาไถลึกเท่านี้นะครับ ก็ ขี่ช้างจับตั๊กแตนครับ น้ำมันอาจจะเปลืองขึ้นมากกว่าเสียกำลังมากกว่านะครับแต่ถ้าคุณเอารถเล็กๆพอดีพอดีนะครับถึงแม้จะเป็นเครื่องเบนซินก็อาจจะประหยัดกว่าเดี๋ยวเราจะมีการคำนวณทั้ง performance ของเครื่อง performance ของตัวผมแคลอรี่ที่ burn ไปความร้อนที่สูญเสียไปกับน้ำมันที่ใช้ในการขับเคลื่อนตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นบท เริ่มต้นนะครับอันนี้กับพาหนะคู่กายครับอาจจะขับไม่ถนัดมากนักแต่ในที่สุดก็จบตรงนี้ได้ครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ